เอาละครับเดี๋ยวเรามาเรียนในหัวข้อแรกนะครับผมกับหัวข้อที่สองเนาะซึ่งอยู่ในกลุ่มแรกนะครับแล้วก็เรียนในเรื่องของการจัด format นะครับก็คือมีการตั้งค่าหน้ากระดาษเนาะนะครับแล้วก็ปรับหน่วยวัดนะครับระยะขอบระหว่างกระดาษจัด format ฟอนต์แล้วก็สไตล์นะครับซึ่งเป็น basic เริ่มแรกเลยสำหรับการทำเอกสารนะครับผมโอเคเราเปิดตัวนี้ขึ้นมาเลยครับตัว Word เอกสาร Word เนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะทำเอกสารอะไรทุกครั้งนะครับให้น้องๆมาตรวจสอบตรงนี้ก่อนสิ่งที่จะตรวจสอบอันแรกเลยนะครับเราต้องไปตรวจสอบที่เมนูเค้าโครงก่อนนะครับเมนูเค้าโครงอยู่ทางด้านบนนี้เนาะ ตรงนี้ เราจะไปตรวจสอบระยะขอบก่อนนะครับผมถ้าเราจะทำเอกสารของราชการเนาะเราต้องเป๊ะๆเรื่องระยะขอบนะครับการวางแนวแล้วก็ขนาดกระดาษนะครับเราจะไปตรวจสอบ สามอันนี้ก่อน โอเคอ่ะเราไปดูก่อนระยะขอบจำได้ไหมเอ่ยนะครับถ้าเป็นเอกสารราชการระยะขอบอยู่ไหนฮะทางด้านบนคืออะไรครับอ่ะเราไปกำหนดระยะขอบไปที่เมนูระยะขอบก่อนนะครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาตรงระยะขอบกำหนดเองนะครับจะเจอ pop-up แบบนี้นะฮะ pop-up แบบนี้นะครับอ่ะจำได้ไหมเอ่ยระยะขอบของด้านบนคือเท่าไหร่นะ สองจุดห้า นะครับด้านซ้ายคือเท่าไหร่สามนะครับอ่าด้านขวาคือเท่าไหร่ลูกสองด้านล่างคืออะไรฮะ สองจุดห้า อันนี้ สองจุดห้าสี่ นะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดตัวระยะขอบตรงนี้ได้นะครับนะฮะแล้วในนี้มีอะไรให้เรากำหนดได้อีกนะครับในตัวนี้นะครับหน้าจอนี้ไปเลือกที่เมนูแท็บที่สองเรื่องกระดาษครับอ่ามันก็จะกำหนดตัวอะไรครับ ตัวขนาดกระดาษมาให้เราเนาะให้เรากำหนดตัวขนาดกระดาษจากตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเมนูเค้าโครงนะครับเมนูเค้าโครงอันนี้เรายังไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราจะใช้แค่ระยะขอบกับกระดาษนะครับระยะขอบเนี่ยมันสามารถตั้งได้ด้วยว่าขนาดกระดาษของเราเนี่ยจะเป็นแนวตั้งหรือเป็นแนวนอนนะครับแนวตั้งหรือแนวนอนเนาะนะครับแล้วก็ใช้กับทั้งเอกสารไหมนะครับหรือจุดนี้เป็นต้นไปเพราะว่าบางเอกสารเนี่ยมันจะมีการตั้งขนาดกระดาษที่เป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็บางหน้ามันจะเป็นแนวนอนอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับเราก็จะใช้วิธีการตั้งแบบนี้นะครับแต่เลือกจากจุดนี้เป็นต้นไปหรือว่าข้อความที่ไฮไลท์เฉพาะในหน้านั้นที่เราอยากจะให้มันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับจากนั้นเราก็กดตกลงได้เลยอ่ะเราไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อน สองจุดห้า นะครับซ้ายก็เป็นสาม ล่างก็จะเป็น สองจุดห้า นะครับขวาก็จะเป็นสองนะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับค่าหน้ากระดาษเราก็จะได้ละนะครับซึ่งไม้บรรทัดเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะครับไม้บรรทัดจะอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะฮะ เอาละครับ เมื่อกี้นะครับเราตั้งค่าหน้ากระดาษไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเราถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจตั้งอยู่บ่อยๆนะครับ เรา Word เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราตั้งค่าเนี่ยเป็น default ไว้ได้เลยนะครับ วิธีการตั้งค่าให้เป็น default นะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกตรงนี้นะฮะ กดไปที่ตัวเลือกได้เลยครับ จะแสดง pop up ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกของ Word ก็คือการตั้งค่าพื้นฐานของ Word นะครับผม ตัวนี้นะฮะ เราให้ไปดูที่ตัวเมนูที่เขียนว่าขั้นสูงตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในตัวเมนูขั้นสูงตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการตั้งค่านะครับ พื้นฐานในที่เราแบบอยากจะให้พอเปิดเอกสารมาแต่ละครั้งให้มันเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือในพวกของเอ่อการตั้งค่าหน่วยวัดนะครับนี่หน่วยวัดที่บอกไปเมื่อตอนต้นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าบางเครื่องเนี่ยเขาจะตั้งค่าเนี่ยบางเครื่องมันก็จะไม่ได้เป็นเซนติเมตร บางเครื่องมันก็จะเป็นนิ้วนะครับ แต่เอกสารของเราเนี่ยมันถูกตั้งค่าถูกวัดมาหรือว่า template เราเนี่ยมันให้เป็นเซนติเมตรหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูตรงคำว่าแสดงนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูตรงคำว่าการวัดในหน่วยวัด แล้วก็เลือกเป็นเซนติเมตรนะครับ เลือกเป็นเซนติเมตรเนาะนะฮะ เมื่อเลือกเป็นเซนติเมตรแล้วถ้าเราอยากจะตั้งค่าอย่างอื่นอีก เราก็สามารถที่จะตั้งค่าในนี้ได้เลยนะครับผม แต่สิ่งที่จะให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะให้ทุกคนได้ดูนะครับ มันคือการเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝังฟอนต์นะครับ ฝังฟอนต์นะครับ ฝังฟอนต์ในที่นี้หมายถึงยังไง หมายถึงว่ามันจะป้องกันว่าถ้าสมมติว่าเครื่องเราอ่ะถูกตั้งฟอนต์ไว้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตั้งไว้เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะพอไปเปิดเครื่องอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นฟอนต์เหมือนกับเครื่องเรา ซึ่งในบางทีเนี่ยนะครับ ในทุกทุกครั้งอ่ะก็คือเราจะเจอปัญหาว่า เอ้ย สมมุติว่าเราเลือกเอ่ออังสนานิวไว้ที่เครื่องเรา แต่อังสนานิวมีทุกเครื่องแล้ว อ่ะ เอาฟอนต์แบบนี้แล้วกัน ที เอช สารบัญซึ่งเป็นฟอนต์ราชการอย่างเงี้ย บางเครื่องจะไม่ได้ลงไว้ เมื่อเราทำเอกสารที่เป็น ที เอช สารบัญไปปุ๊บ ไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งดันไม่มี ที เอช สารบัญนะครับ เครื่องมันก็จะอ่านไม่ได้ มันก็จะเป็นภาษาที่แบบว่าเอ่อใหญ่ใหญ่บ้างเล็กมากไม่ตรงกับฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้ฮะ มาดูที่เมนูของคำว่าบันทึก เมื่อกี้เราตั้งค่าขั้นสูงก็คือเราไปตั้งเป็นเซนติเมตรไว้เนอะในเมนูตั้งค่าขั้นสูงใช่ป่ะ แต่ถ้าเราจะฝังฟอนต์เนี่ยนะครับ ก็คือเปิดเครื่องไหนจะไม่มีปัญหาว่าฟอนต์เครื่องนั้นไม่มีนะครับ เราจะเอาฟอนต์เนี่ย เซฟไปกับตัว Word ตัวนั้นเลย ตัวไฟล์ตัวนั้นเลยนะครับ ไปที่เมนูบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาดูตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะฮะ มันจะมีคำว่าฝังฟอนต์ในไฟล์นะครับ ให้น้องๆนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ฝังฟอนต์ในไฟล์นะครับ แล้วก็ฝังเฉพาะอักขระที่ใช้ในเอกสารนะครับ แล้วก็มากดตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็กดฝังไว้เผื่อเครื่องนั้นเราไม่มีนะครับ เครื่องอื่นไม่มีก็กดตกลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสร็จในเรื่องของแรกแล้วนะครับ ในเรื่องของการตั้งขอบเอกสารนะครับ ผมตั้งระยะห่างของเอกสารนะฮะ แต่เดี๋ยวพี่จะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ น้องๆครับ น้องๆลองพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ อ่าดูนะ Enter ลงมาอ่า นี่เห็นไหมน้องๆสังเกตดูไหมว่า ตัวระยะห่างบรรทัดเนี่ยของแต่ละข้อความเนี่ยแต่ละบรรทัดมันห่างกัน เอ๊ะทำไมมันถึงห่างกันเยอะขนาดนี้ ถ้าเมื่อใดน้องเปิดไฟล์มาหรือเปิดหน้าเปล่าของ Word มาปุ๊บ แล้วก็มีการมันพิมพ์ข้อความต่างๆลงไปแบบนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันห่างกัน อันนี้มันห่างกันจริงๆนะครับ วิธีแก้นะครับให้น้องกด Ctrl A นะครับ Ctrl A ก็คือ ซี ที ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล แล้วก็ตามด้วยตัว A พร้อมกันนะครับ มันจะเป็นการไฮไลท์หมดทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นแป้นทางลัดเนาะ จะเป็นแป้นทางลัดนะครับ Ctrl A ก็คือปุ่มอะไรลูก C T นะครับ R แล้วก็ L นะครับ บวกด้วยตัว A ในแป้นพิมพ์ของเรานะครับ มันจะเป็นการคลุมดำทั้งหมดเลยนะครับอ่าเมื่อเรากด Ctrl A เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้องๆมาดูตรงเมนูทางด้านบนตรงนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ลูก สัญลักษณ์ตัวนี้พี่ขยายเยอะไปสัญลักษณ์ตัวนี้ นี่ นี่ ที่มันมีเหมือนเป็นขีดขีดแล้วมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตัวนี้ครับน้องๆ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำเอกสารเนี่ย เราต้องปรับให้มาเป็น default ก่อน ก็คือระยะห่างแต่ละบรรทัดเนี่ยแค่หนึ่งบรรทัดหรือว่าซิงเกิลเท่านั้นนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่มันขึ้นคำว่าเอาที่ว่าเอาที่ว่างนะครับ หลังย่อหน้าออกให้หนูกดเอาออกก่อนนะครับอ่ามันก็จะเห็นไหมบรรทัดมันจะหดขึ้นไปละจากนั้นนะครับอ่าเรามาเช็คดูตรงนี้ เราจะกด หนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้ก็ได้ หรือจะมากดคำว่าตัวเลือกระหว่างบรรทัดก็ได้ ถ้าหนูกดเข้าตัวเลือกระหว่างบรรทัดนะครับ หนูจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอแบบนี้อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับ เมนูคำว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดตรงนี้ ก่อนศูนย์ พี ที หนูจำ P หนูจำตัวแบบฟอร์มบันทึกข้อความได้ไหมมันจะมีบอกว่าบรรทัดเนี้ยต้องมีตัวเลขกี่ พี ที กี่ point อย่างเงี้ยก่อนกี่ point หลังกี่ point นั่นหมายถึงว่าคำว่าก่อนกี่ point เนี่ยหมายถึงว่าก่อนที่บรรทัดเนี้ยอ่าสมมติว่านี่เป็นบรรทัดอันนี้เป็นข้อความใช่ป่ะอ่าก่อนที่จะอยู่บรรทัดเนี้ยอ่ามันจะต้องเว้นระยะห่างลงมากี่ point นะครับส่วนหลังเนี่ยหมายความว่าหลังจากบรรทัดเนี้ยเนี่ยหลังจากบรรทัดเนี้ยลงไปเนี่ยมันจะต้องมีระยะห่างทั้งหมดกี่ point นะครับตรงนี้เราต้องเลือกเป็นหลายบรรทัดนะครับแล้วก็ขนาดนะครับผมเราจะเลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับจำไว้เลยเนาะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อย่างนี้นะครับอ่ะเรามาลองตั้งกันตรงนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับกดตกลงเห็นไหมมันจะขยับขึ้นไปละนะครับทีนี้อ่ะตัวฟอนต์เราก็จะมาปรับให้เป็น ที เอช สารบัญนะอ่ะน้องๆจำไว้เลยนะครับว่าถ้าทำงานในหน่วยงานราชการนะครับเราจะมีฟอนต์ทางราชการนะครับนั่นก็คือนะครับ T ฟอนต์ที่ชื่อว่า ที เอช นะครับแล้วก็สา รา บัญ นะฮะ ที เอช สารบัญ นะครับ แล้ว ที เอช สารบัญน่ะมันก็ดันมีมีอะไรอีกครับมันก็จะมีอ่ะพี่ขี้เกียจพิมพ์อ่ะเขียนเนาะพี่ใช้ลูกน้ำมันก็จะมี ที เอช สารบัญ พี เอส เค นะครับอ่ะแล้วมันก็จะมี ที เอช สารบัญนะครับ I นะ ไอ ที แล้วก็เลขเก้าที่เป็นเลขไทยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี ที เอช สารบัญนะครับ new new แล้วมันต่างกันยังไงนะครับอันดับแรกเลยอ่ะ ที เอช สารบัญอันนี้มันเป็นรุ่นแรกนะครับกับ พี เอส เค เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับไอ้ส่วน ไอ ที เก้า เนี่ยนะครับมันเป็นฟอนต์นะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับโดยปกติแล้วหนังสือราชการของไทยเราเนี่ยมักจะนิยมเขียนตัวเลขไทยนะครับไอตัวเนี้ยฟอนต์ตัวเนี้ย ที เอช สารบัญ ไอ ที เก้า เนี่ยมันจะมาช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยกดเลขอาราบิกแล้วมันก็จะเป็นเลขไทยให้อัตโนมัติเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มชิปแล้วก็ไปเลือกเลขไทยในแป้นพิมพ์ก็คือเรากดเลขอาราบิกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเออด้านขวามือของแป้นพิมพ์ได้เลยมันก็จะเป็นเลขไทยให้ นะครับส่วนอันนี้นะครับไทยสารบัญนิวเนี่ยเป็นฟอนต์ล่าสุดซึ่งมีการปรับปรุงให้โค้งมนหรือว่าสลัดสลวยเพิ่มมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่เรายังไม่คือโดยหน่วยงานราชการก็จะลงแค่ พี เอส เค กับ ไอ ที เก้า พี เอส เค เนี่ยมันจะเป็นเลขอาราบิกก็เลขอาราบิกนะถ้าอยากต้องการเลขไทยหนูจะต้องไปกดปุ่มชิปแล้วก็เลือกตัวเลขไทยที่อยู่ในแป้นพิมพ์แทน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะสะดวกเราก็ลงนะครับฟอนต์ที่ชื่อว่า ที เอช สารบัญ ไอ ที แล้วก็เลขเก้าแบบนี้ไปก็ได้นะครับอ่ะเมื่อเราคุมดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับผมอ่ะปกติแล้วฟอนต์นะครับเราจะเลือก ที เอช สารบัญเนาะขนาดฟอนต์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบหก นะครับผมขนาดฟอนต์อยู่ที่ สิบหกอ่ะเราก็เลือกเลยนะฮะ พี เอช สารบัญนะพี่ก็เลือก ไอ ที New เนาะ แล้วก็ สิบหก enter อ่ะ ตัวเลขต้องเป็น สิบหก enter อ่าเปลี่ยนเลยเห็นไหมอันนี้เราก็จะได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในบทของที่เกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับหน่วยวัดนะครับผมต่างๆนะฮะจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับเราจะมาทำในเรื่องของเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างจดหมายเวียนนะครับสร้างจดหมายเวียน